พาไปเอาใจสายที่ชื่นชอบกระท้อนกันบ้างนะคะ ซึ่งผู้สื่อข่าวของเราค่ะ คุณประสิตาก็บอกได้ว่าเป็นสายกระท้อน ก็เลยพาคุณผู้ชมไปกันที่อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางค่ะ
ค่ะ
ซึ่งในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยายนเขาบอกว่าจะมีเกษตรกรนำกระท้อนคุณภาพรสชาติอร่อย มาวางขายจนกลายเป็นถนนสายกระท้อนหวาน ขณะเดียวกันค่ะ ก็เตรียมพัฒนาให้เป็นสินค้า จี ไอ ตัวใหม่ของจังหวัดลำปาง จะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
ถนนสายกระท้อนหวานตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านสา อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง เกิดจากการที่เกษตรกรที่ปลูกกระท้อนในพื้นที่กว่า หนึ่งร้อย ไร่ นำผลผลิตมาวางขายหน้าบ้านหรือริมถนน เพื่อให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางผ่านเส้นทางนี้ได้ซื้อเป็นของฝาก จนกลายเป็นถนนสายกระท้อนหวาน ซึ่งผลผลิตจะออกสู่ท้องตลาดในช่วงเดือนกรกฎาคมเรื่อยไปจนถึงเดือนกันยายน
เนื่องจากว่าเส้นทางบ้านสาค่ะเป็นเส้นทางเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดทั้งเชียงใหม่พะเยาแล้วก็เชียงรายและเส้นทางเส้นนี้เป็นเส้นทางท่องเที่ยวมีแหล่งท่องเที่ยวหลายที่นะคะแล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวที่เดินทางกันเป็นประจำเกษตรกรก็มีผลผลิตที่เป็นสินค้าคุณภาพของอำเภอแจ้ห่มก็คือกระท้อนบ้านสาซึ่งมีรสชาติที่ หวานติดปากแล้วก็สามารถที่จะซื้อเป็นของฝากให้กับผู้ที่เดินทางไปมาได้เกษตรกรก็เลยมีความคิดที่ว่านอกจากที่จะขายส่งขายออนไลน์หรือว่าขายให้กับพ่อค้ารับส่งแล้วนะคะก็เลยเริ่มเอาผลผลิตออกมาวางขายหน้าบ้านนะคะของแต่ละราย
กระท้อนที่นิยมปลูกมีสองสายพันธุ์ได้แก่พันธุ์ปุยฝ้าย ลักษณะเด่นคือมีความฟูและความปุยของเนื้อ แต่ความหวานจะไม่หวานแหลมค่อนข้างจะหวานแบบนุ่มละมุน มีรสชาติหวานเกือบทั้งผล คือหวานจนถึงผิวเปลือก และพันธุ์นิ่มนวลเป็นกระท้อนที่มีลักษณะเปลือกบาง เนื้อหนานิ่มไม่กระด้าง ปุยหุ้มเมล็ดหนาฟูรสหวานจัดเป็นสายพันธุ์ที่นิยมบริโภคกันมาก นอกจากนี้เกษตรกรผู้ปลูกกระท้อนอยากให้มีการส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับการปลูกกระท้อนให้มีคุณภาพ รวมถึงการแปรรูปเพื่อให้สามารถส่งขายต่างจังหวัดได้ เพราะปัจจุบันขายแค่ผลสด ขณะที่ทางสำนักงานเกษตรอำเภอแจ้ห่มก็มีแผนที่จะพัฒนาให้กระท้อนบ้านสาเป็นสินค้า จี ไอ ในอนาคต
ก็อยากจะให้มาส่งเสริมเรื่องอบรมให้ความรู้กับทางเกษตรนะครับ เกี่ยวกับการผลิตตั้งแต่การปลูกการดูแลจนถึงการรักษาผลที่มันได้ให้มีคุณภาพนะครับ ตลอดถึงการผลิตและแปรรูปนะครับ อยากจะมีแพคเกจจิ้งดีๆเพื่อจะได้ส่งขายต่างจังหวัดได้ด้วยนะครับ
เบื้องต้นเลยนะคะเราก็รับ ให้เกษตรกรขึ้นทะเบียนผู้ปลูกกระท้อนไว้ก่อนเนื่องจากว่าที่จะสามารถเข้าร่วมโครงการต่างๆของรัฐบาลได้นะคะสองก็คือ ทางผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นท่านนายกเทศบาลบ้านสานะคะ ท่านเกษตรจังหวัด ลำปางนะคะก็เราพัฒนากระท้อนเนี่ยค่ะให้เป็น พืชมูลค่าสูงของอำเภอแจ้ห่มคือจะพัฒนาให้เป็นที่รู้จักเนื่องจากว่าความโดดเด่นในเรื่องของรสชาติโดดเด่นในเรื่องของผลิตภัณฑ์ผลผลิตของเรานะคะคุณภาพเนี่ยค่ะก็จะทำเป็น สินค้ามูลค่าสูงแล้วก็ส่งเสริมให้อาจจะ ทำในเรื่องของ จี ไอ ในอนาคตค่ะแล้วก็ทางสำนักงานเกษตรก็ส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนอบรมให้ความรู้ในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพเรื่องของได้รับรองมาตรฐาน จี เอ พี ค่ะ
กระท้อนบ้านสาผลใหญ่ ปุยหุ้มเมล็ดหนาฟูรสชาติดี ใครที่ผ่านถนนสายนี้ในอำเภอแจ้ห่ม อย่าลืมแวะอุดหนุนเกษตรกรและชิมกระท้อนบ้านสารับรองไม่ผิดหวัง ณัฐวุฒิมหาธรรมมงคลถ่ายภาพ ประสิตาช่วยประดิษฐ์ NBT เชียงใหม่ รายงาน